ใครเคยเป็นบ้างคะ ตอนเย็นหลังเลิกงานรู้สึกเพลียมากเลยกะว่าคืนนี้จะนอนเร็ว แต่พอถึงเวลาจริงๆ กลับไม่ง่วงตาค้างนอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงเป็นชั่วโมงชั่วโมง อาการแบบนี้เกิดจากอะไรไปฟังกันค่ะ สาเหตุแรกก็คือร่างกายของเรายังไม่ได้หลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่เราเจอแสงสีฟ้าเล่นมือถือเล่นคอมพิวเตอร์ก่อนนอนนั่นแหละ สมองของเราก็เลยเข้าใจผิดว่าตอนนี้ยังเป็นช่วงกลางวันอยู่ค่ะ สาเหตุที่ 2 ก็คือสมองของเรายังตื่นตัวมากเกินไป ถ้าช่วงก่อนนอนใครเผลอคิดเรื่องงานเรื่องเครียดหรือว่าเสพข่าวคอนเทนต์ที่มันกระตุ้นอารมณ์มากๆ สมองของเราก็จะหลั่งฮอร์โมนความเครียดแทนที่จะปล่อยให้ร่างกายได้พักก็เลยทำให้เราไม่ง่วงได้ค่ะ อีกหนึ่งสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือชอบงีบตอนกลางวันแต่ดันนอนนานเกินไป ยิ่งถ้างีบหลังบ่าย 3หรือว่างีบเกินครึ่งชั่วโมงมันก็จะดึงเอาเวลานอนตอนกลางคืนของเราออกมานะคะทำให้เราไม่ง่วงในเวลาที่ควรจะนอนจริงๆค่ะ สาเหตุสุดท้ายก็คือ circadian rhythm เพี้ยนค่ะ อย่างเช่นวันอื่นเรานอนดึกกว่านี้ ร่างกายของเราก็เลยยังไม่ชินกับเวลานอนใหม่ พอเราตั้งใจที่จะนอนเร็วจริงๆ ก็ดันไม่ง่วงค่ะ แต่ถ้าวันอื่นเรานอนได้ตรงเวลาตามปกติก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ได้อันตรายอะไร แต่ถ้าใครนอนไม่หลับบ่อยๆ นอนไม่หลับเกือบทุกคืนก็ค่อยไปหาหมอเพื่อเช็คดูก็ได้ค่ะ